สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อนายจักรีจองศักดิ์
ผมชื่อนาย Sarayut Wannubon
ผมนายวิรพัฒน์โคสิตา
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องอุปกรณ์อัดจระบีลูกปืนล้อ V2 ที่มาและความสำคัญ การที่พวกเราได้ออกฝึกประสบการณ์ และได้ทำงานจริง เราคิดที่จะประดิษฐ์อุปกรณ์อัดจระบีลูกปืนล้อขึ้นมา เพื่อการทำงานสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น และไม่เกิดการเลอะหรือเปื้อนมากเกินไป หลักการทำงานของอุปกรณ์อัดจระบีลูกปืนล้อ จะจับกดลูกปืนล้อไว้ไม่ให้ขยับได้ และใช้แรงคนกดด้ามจับที่มียางซุปเปอร์ลีน ที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรง กดจระบีเข้าไปในลูกปืน จะทำให้จระบีเข้าไปในลูกปืนอย่างดีเยี่ยม จุดมุ่งหมายในการศึกษาค้นคว้า เพื่อประดิษฐ์อุปกรณ์อัดจระบีลูกปืนล้อ 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของอุปกรณ์อัดจระบีลูกปืนล้อ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของอุปกรณ์อัดจระบีลูกปืนล้อ
ประโยชน์ของอุปกรณ์อัดจระบีลูกปืนล้อ 1. ได้ความสะดวกสบาย ความรวดเร็ว ประหยัดเวลาและใช้งานง่าย 2. ใช้งานสะดวก ทำความสะอาดง่าย 4. ไม่สิ้นเปลืองจระบีมากเกินไป ต่อมาจะเป็นการทดลองใช้อุปกรณ์อัดจระบีลูกปืนล้อครับ
1. อุปกรณ์อัดจระบีลูกปืนล้อ ขั้นตอนต่อไป นำลูกปืนล้อรถ10 ล้อที่เราเตรียมไว้ มาไว้ที่แท่นอัดจระบีลูกปืนล้อ 2. นำยางซุปเปอร์ลีน ที่มีขนาดเท่าเบ้าลูกปืนล้อ มาขันไว้ในเกลียวแท่นอัดจระบีลูกปืนล้อ เสร็จแล้ว 3 นำแขนยึดกดลูกปืนล้อ มากดลูกปืนล้อไว้ให้นิ่งไม่ให้ขยับได้ แล้วขันตัวยึดให้แน่นพอสมควร 4. นำจระบีที่เราเตรียมไว้ มาป้ายไว้ในเบ้าลูกปืนล้อ ที่เราเตรียมไว้ 5.
ใช้แรงกด กดที่ด้าม กดของอุปกรณ์อัดจาระบีลูกปืนล้อ เพื่อให้จาระบีลูกปืนล้อเข้าทั่วถึงกันอย่างสม่ำเสมอ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป คลายตัวยึดอุปกรณ์อัดจาระบีลูกปืนล้อ แล้วนำลูกปืนล้อออกมา เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
สรุปผลการทดลอง จากการทดลองอัดจาระบีลูกปืนล้อ ล้อรถยนต์ โดยใช้มืออัด 1 ตลับจะใช้เวลาโดยเฉลี่ย 5 นาที จากการทดลองอัดจาระบีลูกปืนล้อโดยการใช้อุปกรณ์อัดจาระบีลูกปืนล้อ ใช้เวลาในการอัด 1 ตลับ ใช้เวลาเฉลี่ย 1 นาที พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณครับ
ได้